เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะไปขึ้นรถไฟแบบไม่วิ่ง ขึ้นเครื่องแบบไม่วิ่ง เพราะว่ามีเวลาอีก 40 นาทีกว่ารถไฟจะออกนะคะ ที่สถานีกลางบางซื่อแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปที่เชียงใหม่
การเดินทางไปเที่ยวที่เชียงใหม่ครั้งนี้เราเริ่มต้นเดินทางจากสถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งเมื่อมาถึงให้เข้าประตูที่ 4 หรือประตูที่ 5 เมื่อเดินเข้ามาถึงจุดพักคอยใต้ชานชาลาจะถูกแบ่งออกเป็น 2 โซน ชานชาลาที่ 1 และ 2 คือรถไฟสายเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือ
Please wear a mask.
เมื่อเราเดินทางมาถึงสถานีกลางบางซื่อให้เรามองหาป้ายรถไฟสายเหนือ หรือสายที่เรากำลังจะเดินทางไปค่ะ ซึ่งจะมีป้ายบอกตามจุดตามประตูต่างๆ หรือสอบถามพนักงานได้ทุกจุดเลยค่ะ เพราะเราอยากแน่ใจเราก็เลยถามพนักงาน จริงๆ ตามจุดที่นั่งมอนิเตอร์ก็มีนะคะ
นี่ชานชาลานี้
จากนั้นก็เตรียมตัวขึ้นรถไฟไปเที่ยวที่เชียงใหม่กันเลย
แล้วก็เกิดเรื่องจนได้นะคะ ก็คือท่านชายลืมบัตรประชาชนเขาแล้วแหละเขาบอกว่าให้เซ็นสำเนาถูกต้อง แล้วก็ใช้สำเนาบัตรไปก่อนได้นะคะ เพราะว่าการที่เราไปเที่ยวมันก็เกิดขึ้นได้นะที่เราจะลืมเอกสารแต่ว่าเราก็ไม่ควรลืมปะ มันไม่ได้หายอะเข้าใจว่ามันลืม ยืมปากกาพี่เขา
เป็นครั้งแรก
พี่คะพี่มีปากกาไหมคะตอนนี้ก็ต้องตามหาปากกาในการเซ็นสำเนาถูกต้องนะคะ อย่าหาทำนะ
เมื่อเอกสารครบเราก็เดินหาขบวนที่เราจะต้องขึ้นเลยค่ะ สามารถดูได้จากตั๋วรถไฟที่เราจองนะคะ ตั๋วจะระบุที่นั่งและขบวนที่เราขึ้น ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลย แก้มจะปริ้นมาจากแอปพลิเคชันของการรถไฟ เพราะว่าแก้มจองผ่านแอปมานะคะ
อืม
ยังบนเดี๋ยวพี่เขาก็น่าจะมาปรับเตียงให้นะคะ
โอเคครับ
26 28เชียงใหม่ครับ
26 28เชียงใหม่ครับ
ใครที่ลืมบัตรประชาชนน่ะ ก็ให้ถ่ายเป็นเอกสารมาก็ได้เนาะ เอกสารแบบนี้แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องนะคะ เราจะใช้บาร์โค้ดนี้ในการขึ้นรถไฟนะทุกคนตรงนี้ แต่ถ้าใครที่จองออนไลน์ผ่านแอปมานะคะ นี่เนี่ยจองตั๋วผ่านแอปอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ทุกวันนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะยื่นตั๋วออนไลน์ผ่านโทรศัพท์ตอนที่เราแบบเช็คอินเดินขึ้นมาได้เลยนะคะส่วนเรามากี่โมง
6:30ครับ
6:30ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวหนูจะสั่งทั้งตอนนี้แล้วก็ตอนเช้าเลย มัสมั่นแล้วกันค่ะ เดี๋ยวลองมัสมั่น ใช่ มีน้ำส้มให้เนาะ
ครับผม
ใครที่ไม่ได้เตรียมเสบียงมาก็สามารถมาสั่งอาหารที่ห้องเสบียงได้นะคะ หรือจะให้ไปส่งที่นั่งก็ได้
กลัวแบบมันมีกลิ่นอ่ะก็เลยแบบว่าเอ้ยเดินมาขอเขาแบบไปมานั่งกินที่นี่ดีกว่านะขอบคุณค่ะของหนูมัสมั่น
ไก่ครับ
นี่ อาหารบนรถไฟ ว่า ขอบคุณค่ะอันนี้ทั้งเซตเลยนะ
อันนี้ ข้าวอะไรนะครับ
พอถึงเวลาประมาณ2ทุ่มนิดๆ เจ้าหน้าที่ก็จะมาปูเตียงค่ะ บอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ปูเตียงเร็วมาก แล้วก็เนียบมากๆเลย confirm เลยว่าเตียงแข็งแรงมากๆค่ะ นอนได้ชิลๆเลย
นอนได้สบาย แล้วก็มีผ้าห่มให้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะอยากนอนตรงไหนอะ ใช่ มีที่ชาร์จแบตให้เหมือนกันเลย แล้วก็มีผ้าห่มให้
ถ้าแบบถามเรื่องความแบบโคลงเคลงสั่นไหวของชั้น2นะคะ ก็ <laughs> ประมาณนี้เลยอะถ้านอนไม่ได้อะไรมากก็โอเค แต่หาเรื่องสัญญาณอะเรารู้สึกว่าพอมันไปแต่ละพื้นที่แล้วสัญญาณมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผ้าห่มอุ่นมากแต่ว่าแอร์ที่นี่คือเย็นเจี๊ยบเลย ฉ่ำๆนะคะ ใครที่ขี้ร้อนนี่อยู่ได้เลย เดี๋ยวเราเข้านอนกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตอนเช้าเจอกันอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนเช้าไม่ต้องกลัวตื่นสายนะคะ เพราะว่าพี่เขาก็จะมาปลุกเพื่อที่จะเก็บเตียง เพื่อให้เราได้มีเวลาได้ทำการล้างหน้าล้างตาแปรงฟัน พอใกล้ถึงสถานีเชียงใหม่ค่ะ
แล้วน้ำส้มอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวมาให้เรา
ได้ค่ะ อันนี้เซตอาหารเช้านะคะ
มา
ราคาประมาณเท่าไหร่เซตอาหารเช้า
180
180แนะนำให้สั่งมานะ เพราะว่าตื่นเช้ามาเราจะหิวมาก
ช่วงเช้าพ่อครัวก็จะมารวมยอดค่าใช้จ่ายในการทานอาหารที่บนรถไฟของเราอีกทีค่ะ รวมๆแล้วก็มื้อละ 180-190 บาท ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การเดินทางด้วยรถไฟ 13 ชั่วโมง ที่วิวข้างทางสวยมากๆ เหมาะสำหรับคนที่อยากเดินทางแบบ slow life ไม่รีบ ใจเย็นแล้วก็ได้พักผ่อนจริงๆ บอกได้เลยว่าประสบการณ์นี้สนุกมากๆเลยค่ะ มีพลังไปเที่ยวต่อเลย
นี่ อันนี้เป็นห้องส้วม เขามาทำรีวิว <laughs> โอเคประมาณนี้ค่ะเป็นห้องอาบน้ำใหญ่ ที่อยากจะอาบน้ำเพิ่มนะคะ ก็จ่าย 15 บาทที่ตรงเคาน์เตอร์ได้เลย แล้วก็เข้าไปอาบน้ำที่ห้องอาบน้ำเมื่อกี้แล้วก็เที่ยวต่อได้เลยนะ ส่วนใหญ่คนที่เขานั่งรถไฟมาเขาก็จะทำประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็เที่ยวต่อจะไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องไปหาที่อาบน้ำด้วยนะคะ ที่นี่สถานีรถไฟมีห้องอาบน้ำให้ค่ะ เรียกแก๊ปไปที่โรงแรมน้ำเพียงดินไอ้66 บาทเลยค่ะ เที่ยวเชียงใหม่นะคะ ให้ backpack มาให้เรียบร้อยจะได้เช่ามอไซค์แล้วก็เที่ยวในเมืองได้สบายๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบของเยอะเกินไปก็คือไปไหนไม่ได้นะคะ
สำหรับโรงแรมที่เราเลือกพักที่เชียงใหม่ครั้งนี้ชื่อโรงแรมน้ำเพียงดินบูติกโฮเทลซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสนามบินและสถานีรถไฟ เป็นโรงแรมที่บรรยากาศดีเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อน บริเวณโรงแรมตกแต่งด้วยสไตล์ล้านนาพนักงานบริการดีมากค่ะ ที่โรงแรมยังมีบริการสระว่ายน้ำให้เล่นพักผ่อนได้ค่ะ ชิลมากๆเลย
เราอยู่ที่โรงแรมน้ำเพียงดินบูติกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องข้างในกันนะคะ เป็นห้องเตียงเดี่ยวนะทุกคน ห้องน้ำก่อนนะคะ เป็นฝักบัวแล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำนะทุกคน แต่ว่าแบบตกแต่งแบบสไตล์เรียบหรูมากนะคะ มีไดร์เป่าผมให้ มีเซฟเก็บของมีค่าให้ แล้วก็มีรองเท้าเสื้อคลุม นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นมีกาแฟให้นะคะทุกห้องเลย เป็นโต๊ะสำหรับแบบใครที่เอาของงานมาทำด้วยนะคะ ก็จะมีโต๊ะไว้ทำงานให้นะคะ นี่ เตียงนุ่มมากนะคะ อันนี้เป็นห้องเตียงเดี่ยวนะ รอบที่แล้วมาเป็นเตียงคู่ พร้อมมุมระเบียงด้วย เมื่อกี้ถาม reception มาเนาะพนักงาน ห้องพักช่วงนี้เต็มแทบจะทุกวันเลยนะคะ ก็ฝากโรงแรมนี้ไว้ด้วยนะคะ มีลิฟต์ให้ด้วยแล้วก็พนักงานบริการดีมาก ทุกคน นี่คืออาหารเช้าของโรงแรมนะ ชอบแบบ American breakfast นะคะ ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า มีในส่วนของซีซ่าสลัดนะคะ มีน้ำผึ้งให้ราดด้วย น่ากินมากมันเหมือนแพนเค้กเลยอ่ะขึ้นไป นี่สูตรของพวกไส้กรอกอาหารหลักๆน่ากินมากหอมมากนะคะ อันนี้เป็นซุปสลัดแล้วก็ผักทั้งหลายนะคะ ใครที่แบบมื้อเช้าไม่ค่อยอะไรมากนะคะ ก็ประมาณนี้ได้ซีเรียลพวกแบบธัญพืชก็มีนะคะก็จะมีเครื่องปิ้งให้อย่างดีเลย รอบที่แล้วเราก็กินอันนี้แหละถูกละปังแบบ โฮลวีตนะคะ
แบบ
มีให้เลือกเยอะเลยคาปูชิโน่มูลาเต้กาแฟดำเอสเปรสโซ่ช็อกโกแลตมอคค่า ห้องอาหารแบบสไตล์เรียบหรูมาก ใครที่มาพักที่เชียงใหม่อย่าลืมที่นี่นะคะ ชื่อน้ำเพียงดินบูติก วิวสวยมาก ว้า
และ EP ต่อไปเราจะพาทุกคนไปทัวร์เชียงใหม่
ว
แล้วก็มุ่งสู่แม่ฮ่องสอนกันค่ะ เราจะไปพักที่อำเภอปาย2 คืน การเดินทางครั้งนี้เดินทางด้วยตัวเองค่ะ เราตั้งใจไว้ว่าจะไปตามล่าทะเลหมอกทุกเช้า จะไปอัปเดตลานกางเต็นท์และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทั้งปางอุ๋งบ้านรักไทย อัปเดตที่พักรีวายรักไทย
ยังคือตัวข่อยไปส้มวิวแต่เนาะ โอ้ยอีหยังนี่
อยู่อย่างเงี้ย
เออวิวอีหยังอ้อนจ้ะ
แล้วที่พลาดไม่ได้คือการล่องเรือชมบรรยากาศฟินๆบ้านรักไทย จิบชาชมสายหมอกที่สะท้อนบนแม่น้ำ
นักรบคือนักรบ
เป็นไงบ้าง
นั่งรถนะคะ แต่ว่าจะ200 เมตรเลย คานไปก่อนตอนนี้
ถึงร่างกายจะไม่พร้อมแต่ใจพร้อมมาก ที่พักโฮมสเตย์ชาวบ้านฮิวใจได้มากเลยได้ที่พักหลักร้อยแต่วิวหลักล้านยังได้กินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่วิวสวยสุดๆที่เขาเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจาโบ
เรา แถม มาหมดบ้านเลย
ฝากทุกคนกดติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยนะคะ